ช่วงค่ะพี่แม่สวัสดี
ขอเชิญเลยนะครับผมพี่กะละแมร์ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
วันนี้นะคะ
นั่งนี่เหรอคะ
เชิญค่ะนั่งนี้เลยค่ะเก้าอี้ของ
โอ๊ยตายแล้วโทษนะคะ
ค่ะ
ดิฉันนั่งทับของเส้นไหว้หรือเปล่าคะ
อย่าบอก
เอ่อของของเราไว้กินกันนะฮะ
ปลอมหมดเลยอ่ะ
แล้วไงอ่ะ
มีเบอร์ด้วย
ยี่สิบห้าบาท อันนี้คือ
ปลอมหมด
เส้นเจ้าที่ที่นี่เหรอคะ
เส้นเราเนี่ยนะคะ
ครับครับ
แล้วเกือบนั่งทับกล้วยแบนแล้วนะคะเนี่ย
ฮะ
ถ้ามีน้ำแดงนี่เราก็จะศักดิ์สิทธิ์
ต้องระวังนะฮะ
เออ
มากขึ้นนะคะ
สามารถจกกินได้นะครับ
อ๋อเหรอคะ
ตกได้ค่ะ
ครับผมได้เลยนะครับ
หมายถึงว่าจกอาหารหรือว่าจกคนคะ
โจอ่ะผมพี่นแมนน่ารักอะดูอย่างผมจะ
อ๋อ
วันนี้
เอาอีกเหรอ
ฮะก็เอาหมดละค่ะช่วงนี้ค่ะค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะเราจะสังเกตได้ว่าพี่แมนเนี่ยจะไปเดินสายเยอะมาก
จ้า
ใช่
ถูกแล้วเวลาไปเนี่ยไปพร้อมนี้อะ
นี่ไง
ก็ต้องแบกเองอะ
พี่แม่ต้องแบกอันนี้
คือก็ต้องยอมรับว่าผู้หญิงคนนี้นี่เก่งจริงๆนะ
จ้าต้องแบกหนังสือยักษ์ไป
ไม่
ยอด
ด้วยตลอดเวจ้า
ไม่ต้องมีทีมงทีมงานมาคอยดูแลดูแลตัวเองจริงๆอ่ะ
จ้าความ
ค่ะ
อยู่ง่ายสบายมาก
จริงเออ ก็คือไม่มีไม่มีเงินจ้างมันนะคะ
เออเออเออ
โอ๊ย
ก็ต้องทำทุกอย่างด้วยตัวเองผัวก็ไม่มีค่ะ
ครับ
อุ้ยตายอุ้ยตายอุ้ยตาย
ก็ต้องดูแลตัวเอง
นี่ไง
เออต้องมีสิต้อง
ไอดอลไอดอล
เออ
ชอบคนพูดจาอย่าง
ล่าสุดก็ไปเห็นพี่แม่นะที่งานงานโสดปาร์ตี้ของพี่โจ้
อะไร
เ
นะ
อ๋อ single party ก็ไปช่วย
ออ
เออ
เขาก็แบบในฐานะแบบทำรายการ Take Me Out ไง
ในฐานะที่เป็น
ครับ
brand ambassador เกี่ยวกับเรื่องโสด
เออ
เออ
ด้วย
อย่าไปดิไม่อยากรับตำแหน่งนี้เลย
brand ambassador
ตังตังก็ไม่ได้
ไม่ดี เออ
แถมวันหนึ่งนะถ้ามีผัวนี่โดนด่าเลยเนี่ย
เป็น brand ambassador ทำไม
ผิดสัญญาเลยอย่างเงี้ยไม่เอาไม่
เออไม่ได้ไม่
ไม่ได้
แล้วไอ้แบบหัวหน้าคนโสดไม่รับนะไม่รับอะไรเลยเพราะดูแบบตำแหน่งค้ำคอมาก
ได้ ไม่ใช่ต่างหาก
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได
ไม่ดีไม่ดี้เออ
เออ
โอ้
ค่ะ
อ้าวเพราะฉะนั้นมาเข้าเรื่องดีกว่าไหนๆวันนี้
จ้า
จ้ะ
พี่แม่อยู่ตั้งแต่เช้าแล้วเหนื่อยนะเดี๋ยวจะได้ให้ไปพักผ่อนดีกว่านะครับก็คือพูดถึงเรื่องหนังสือ
อ่าอ่าอ่า เออเอาเอางั้นกลับบ้านเลยไหมล่ะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อยู่กันก่อนสักนิดหนึ่งสักนิดหนึ่ง
โอ้ยคุณแม่
นี่เดี๋ยวนะฉันรู้สึกว่ากล้องอันนี้ไม่เห็นหนังสือเฮ้ยหยิบมาสิ เออ
บังกันไปข้างหนึ่ง
ใช่ใช่เออเนี่ยบังหน้าหลุยไว้ก็ได้อะ
อ่าครับ
เฮ้ยดูดีอะ
อุตส่าห์ อุตส่าห์แบก
ใจร้ายมากพี่แม่เดี๋ยวมันทิ้งเลย
อย่า
อุตส่าห์แบกมา
เดี๋ยวต้องแบกไปต้องเยอะ
อ๋อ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 
ต้องใช้ให้คุ้ม
เอาเอาไว้ตรงนี้นะเอาเอากล้วยเอาเลยเอาเราไปดิเออ
อ่าอ่า
เออ
ไม่แล้วถ้ามีของอาหารวางไว้นี่เหมือนป้ายหลุมศพแล้วนะอย่างเงี้ย
เฮ้ยนี่นี่นี่อันนี้อันนี้เหมาะสม
เฮ้ยบังสิวะ
เออ
สุดเชื่อหนู
นี่มีปัญหากับหนังสือฉันมากนะหลุยอะ
ครับครับ
ไม่มันอันนี้มันใหญ่เกินไปค่ะ
อ่
อ๋อ
ทำให้เราต้องทะเลาะทำไมพ็อปไม่
า
ฉลาด
วางอย่างนี้ตั้งแต่แรกทำไมเป็น
เอ
เออ
คนแบบ
อ
ไพ่ไก่ฉลาดอ่ะ จริงๆ
โอเค
ชมชม
เออ
มาค่ะ
คนเดียวนี่ด่าทั้งสตูเลยนะ
ยังไงคะคุณแม่ค่ะยังไงคะ
ครับ
นี่ค่ะปัจจัยที่ห้าค่ะหนังสือ
ครับผม
เออ
เล่มใหม่ล่าสุดค่ะ
ค่ะ
คนตั้งชื่อก็คนที่คุณเอ่ยนามนะคะ
คุณโจยบอย
นั่นก็คือ
ใช่คุณโจอี้บอยค่ะ
อ๋อ
ครับ
ก็เล่าให้นางฟังว่าเออนี่จอหนังสือใหม่นะพี่เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นคนตั้งชื่อสำนักพิมพ์ดิฉันด้วย
อ๋
ค่ะ
ดิฉันก็พิมพ์เองค่ะชื่อสำนักพิมพ์ว่ากวนเองการพิมพ์ค่ะ
อ กวนเองการพิมพ์
ชอบตรงนี้กวนเอง
ก็มาจากกะละแมนะคะ
กวนเอง กะละแมกวนเองไง
อ๋อกวนเอง
ก็เล่าให้เขาฟังว่าเออพี่นี่เดี๋ยวแบบหนังสือมันจะเป็นเรื่องอย่างนี้นะคือว่าเราเนี่ยมีปัจจัยสี่แล้วเนี่ยเราก็ยังไม่เพียงพอกัน
ก็เหมือนเขียนเอง ครับ
ค่ะ
เราก็จะมีน่นนี่เยอะแยะมากมายข้าวของบดามีเงินมีแล้วก็ต้องขอมีอีกงานทำแล้วก็ต้องขอให้มันเยอะไปกว่านี้
อืม
อืมความต้องการเยอะไปหมด
ครับ
โทรโทรศัพท์เครื่องนึงก็ยังไม่พอก็ต้องมีอีก
ใช่
หรือโอ้โหของต่างๆเยอะแยะมากมากมายเนี่ยแต่ว่าเราอะ
เกิน
เอามันไม่อยู่
ค่ะ
ครับ
คือ control ไม่ได้อยู่กับมันไม่เป็นกลายเป็นว่าไอ้ข้าวของปัจจัยต่างๆที่มันเกินมาเนี่ยมันมาใช้เราเขาก็เลยบอกเลยบอกอ้าวงั้นก็เป็นชื่อปัจจัยที่ห้าไปเลย
อืม จริง ค่ะ เออ
อืม
เพราะทุกคนอ่ะมีปัจจัยที่ห้าหมด
ค่ะ
ครับ
เพียงแต่ว่าแต่ละคนก็มีไม่เหมือนกัน
อื
อืม
ม
เพราะโลกทุกวันนี้มันอยู่ยากขึ้นค่ะคุณผู้ชม
อ่า
จริ ง อยู่ยาก
ยากขึ้น
ถูก บางทีเรายังไม่รู้เลยว่าผู้ชายที่เข้ามาหาเราเนี่ยมันจะเข้ามาหาเราทางไหน
ครับ
เออ
ว่าจะเข้ามาข้างหน้าหรือจะเข้ามาข้างหลัง
อ่า โอ้โห
ชอบตรงนี้
จริงค่ะ
ครับ
หมายถึงว่าจะเข้ามาหน้า
เออ
คือพูดง่ายๆว่า
บ้านหรือว่าหลังบ้านเรา
อ๋อ
อ๋อ
ไม่ใช่ทางข้างหน้าหรือข้างหลัง
อ๋อ ถ้าบอกเข้าเข้าทางด้านหลังนี่เปรียบเหมือนเดินทางเท้าหรือท่อน้ำทิ้งเลยนะ
เออ
เข้ามาทางท่อน้ำทิ้งนะ
เออ
ไม่ทราบว่ามีคนได้เข้าท่อน้ำทิ้งคุณยังคะ
เออ ยังยังยังตันอยู่ยังตันอยู่ครับ
ระวังนะคะดิฉันว่าทีมงานหลายแต่หลายคนเนี่ย
ค่ะ
อ่าอ่าอ่า
ไม่น่าไว้วางใจนะคะคุณ
น่ากลัวมากค่ะ
ค่ะคุณระวังนะคะ
ยังครับยัง ครับครับ
ค่ะแล้วเล่มนี้ค่ะ ไม่จิกกัดผู้ชายแล้วหรือคะ
มีบ้างค่ะดิฉันยังไงก็ยังก็ไม่ทิ้งนะคะเรื่องนี้มันก็จะมีเรื่องอย่างเช่นว่าคุณผู้ชายคะ
เออ ค่ะ
ครับ
เอออย่าแต่งค่ะ
แต่งแต่ง
เออ
อย่าแต่งคืออย่าแต่งตัวเยี่ยงนี้ค่ะ
อ๋
อย่าแต่งหญิง
ไม่โอ๊ย
อ โอ้
ฮะ
ถ้าแต่งหญิงก็ไปเออซื้อเครื่องสำอางกันเลยดีกว่าค่ะ
เออ ยังไงอย่าแต่งอะไรคะ
เออ อย่าแต่งคือเอ่อการแต่งตัวแบบไหนที่ผู้หญิงบอกว่าขอเลยอย่างเช่นว่าหนึ่งอย่าใส่กางเกงเหมือนพี่ตูนบอดี้สแลม
เอารัดติ้วจนเกินไป
หนูหนูหนูคนหนึ่ง
ไม่ใช่ว่าพี่ตูนแต่งแล้วนะนี่พี่ตูนแต่งแล้วหล่อแต่งแล้วดี
ครับ
แต่ไม่ใช่ผู้ชายทุกคนที่มีหนังหน้าไม่เหมือนพี่ตูนแล้วจะไปแต่งแบบเขา
อ๋อ
บางคนดูเป็นโปลิโอหัวใหญ่ขึ้นมาเลยนะ
อ๋อ
แล้วเดินก็เดินช้าเหมือนแบบอะไรติดขัดตลอดเวลา
ห่อไม่ดีห่อไม่ดีมันก็ต้องเออ
มันคับ เดี๋ยวก็แบบว่าเดี๋ยวก็จัดระเบียบ
ครับครับ
เอาเป็นอะไรอ้าวเบ้เบ้
ไม่เอะเอะเอะอาเดิน เบ้ใช้คำว่าปกติสังเกตผู้ชายถ้าเดินเดินแล้วก็มามีแบบ
อ๋ออ๋อ
มี มันจะมี
ทุเรศไหม
จะต้องมี
โอ้ทุเรศ
เสียบุคลิกมาก
เสียบุคลิกมากเลย
กว่าจะถอดกางเกงได้แต่ละ
เสียบุคลิก
เออเออ
ที
ทุเรศเอาถอดทำไมคะ
หมายถึงว่าเข้าห้องน้ำมันเดฟมันเดฟพี่แม่มัน
คุณไปยุ่งกับการถอดกางเกงเขาทำไม
อ๋อ
เดฟเออ
ช่างเขาค่ะถอดกางเกงยากก็ช่างเขา
ค่ะ
เราขอให้ถอดง่ายเป็นพอเออ
อุ้ยตายตายใช่
อย่าใส่กางเกงเดฟ
ครับผม
อย่าเออใส่ชุดบอลไปเดินห้างกับเรา
นี่ไงหนูกำลังจะพูดเลยว่าแบบ
อ่า
เห็นไหม
อย่าใส่กางเกงบอลชุดบอล
อ่า
เขาไม่เข้าใจไงห้างก็เป็นไว้เดินห้างห้างไม่ใช่สนามบอล
อืม ครับ
ถูก
ถ้าอยากเตะบอลก็ไปใส่ชุดบอลแล้วก็ไปเตะบอล
อ่าอ่าอ่า
เออ
บางคนนะแต่งชุดบอลเหงื่อไม่ออกสักแอะเลย
ไม่หรือว่าบางคน
ใช้วิธีการเล่นเล่นบอลทางโทรศัพท์ฮัลโหล
ฮัลโหล
อ๋อ
คุณดู
อันนั้นพนันฮะนั้นพนันไม่ได้เตะบอลนะครับ
อันนั้นเล่นเหมือนกัน
เนี่ย
ไม่คืออย่างนี้
เออเป็นพวกนั้น
ผมว่าบุคลิกนี้มันมาจากอะไรรู้ไหมอันนี้เดาคร่าวๆนะบางคนเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าอยากจะรู้สึกว่าเฮ้ยตัวเองเป็นนักกีฬา
อะไรคะ คือ เอ
เหรอ
หรือว่าชอบเล่นกีฬาเลยใส่ชุดบอลให้รู้สึกว่า
อ
ก็ไปออกกำลังกายสิแก
เออ
เออ
แกจะมาใส่เสื้อพลิ้วๆแล้วก็โดนเราอย่างเงี้ยไปมา
เออ เออเออไฟฟ้าสถิตเลยเออ
เออ ไม่ไหวนะยู
ใช่ไม่ถูกไหมใส่กางเกงบานๆให้ไข่ฝัดแฝงเงี้ย
มันก็ไม่ work
ไม่ไหว
เรียกเรียกเรียกว่าห่อหมกดีกว่า
เหรอ
ฮะห่อหมกดีกว่าครับอ่า
ทำไมไม่ใส่ให้มันแบบเออรัดให้มันอยู่กับที่
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมอันที่สามคืออย่ามีอุปกรณ์สื่อสารรอบตัว
ครับ
ยกเว้นแต่ว่าเราจะมีผัวเป็น ดี เอส ไอ
อ๋อ
เข้าใจป่ะเออ
มีวงมีวอลเน็บไป
เข้าใจ
โอเคถ้ารู้ว่าเรามีผัวเป็นตำรวจเราจะเข้าใจได้
เออ อ่าอ่า
ว่ามีวอมีโทรศัพท์มีกุญแจมือ
ชอบมันเหน็บตามเงี้ยอ่าอ่าห้อยเลย
เออก็กลัวจะแย่เออ
เออมีมีกระบองมีปืนอะไรก็แล้วแต่
เอ๊ะกระบอง
อ่าอ่าครับ
ฮะกระบอง
กระบองนี่ยามนะคะ
อ๋อไม่ใช่เหรอ
มีแฟนเป็นยาม
เออนั่นแหละคือถ้าอย่างนั้นไม่ใช่ไม่ต้องมาอวดแบบนี้เนี่ยตลอด
เออ
อ่าอ่า
ไม่เอาไม่เอา
อืม
อันนี้เป็นน้ำจิ้ม
อ่า
เก็บไว้ข้างในเถอะอืม
สิ่งที่อยากพูดในเรื่องนี้ก็คือว่า
อืม
ปัจจัยที่ห้าแต่ละคนเนี่ยบางคนมีความทุกข์กับมัน
ครับ
ค่ะ
อ่านเล่มนี้แล้วเนี่ยคุณจะมีความสุขมาก
ด
อืม
ขึ้นี มีความสุขเท่านั้นไม่พอมันเป็นการแบบสะกิดความคิดของคุณน่ะที่คุณแบบเยอะไปมีความทุกข์ไอ้โทรศัพท์ที่แบบว่ามันเป็นสมาร์ทโฟนน่ะ
ครับ
โอ้ทุกวันนี้หนูแบบเช้าเย็นเช้า
ติดตลอดนะ
อืม
มาต้องอัพแล้ว
เออตื่นมาก็ต้องดู
อืมก่อนนอน
ขี้ก็ต้องดูเออกินข้าวก็ต้องดู
ครับผม อืม
จริง
โอ้ยหลายจะ
ตลอด
กินข้าว
กลายกลาย
เว
กับผู้ชายหรืออะไรก็ตาม
เป็นว่าปัจจัยที่ห้าบางอย่างเนี่ยมันกลายเป็นสร้างนิสัยที่ไม่ดีให้กับเราไปเลย
ใช
โชว์
บุคลิกที่ไม่ดี
่
แล้วมันเสียบุคลิกแล้วคุณเคยรำคาญตัวเองไหม
อืม
อืม
เนี่ยมันเรื่องอย่างเงี้ยมันจะไปสะกิดมันเป็นเรื่องใกล้ตัวมันเป็นเรื่องที่คุณเป็นคือดิฉันก็เคยเป็นมาก่อนแล้วดิฉัน
ค่ะ
ครับ
รู้สึกไม่ชอบอย่างนี้เลย
อืม
อืม
เนี่ยเหล่านี้หรือแม้กระทั่งเรื่องงาน
ครับ
เราทำงานไปเพื่ออะไรไอ้ทำงานหนักหนักหนักไปทุกวันนี้เพื่ออะไรบางคนบอกเพื่อเงิน
อืม
เราทำงานเพื่อเงินแล้วให้เงินมาใช้เราเหรอ
อ่า
เออ
อ่านึกออกไหมแทนที่เราจะใช้เงินอย่างฉลาด
ครับ
อันนี้ก็จะบอกเลยบอกว่าเฮ้ยคุณจะออมเงินยังไงคุณจะเก็บเงินยังไง
ดีจัง
อืม
แล้วคุณจะใช้เงินให้สนุกยังไงทั้งที่มันเป็นเงินของคุณเอง
อืม
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าให้เงินมาใช้เรา
ครับ
เออ
สุดท้ายแล้วเราบางคนหาเงินมาทั้งชีวิตให้หมอแล้วก็โรงพยาบาลหมด
ต้อง
โอ้จริงอ่ะ
ใช่ไหมฮะเนี่ยคนมีสติเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าตัวเองแบบว่าเอ้ยไม่ใช่ไม่เป็นไม่เป็นก็ยอมรับว่าเป็นแต่มีสติไง
นี่ไง เออ เป็น
ใช
เออ
เลยรู้ตัวขึ้นมาปุ๊บก็เลยเออมาเตือนสติน้องๆ
่
นี่มันชมฉันใช่ปะ
อะไรอย่างงี้
ชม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 ค่ะ
ชมชมอยู่ชมอยู่
เอ๊ะ
แต่รู้สึก
ไม่ชม
คิดอยู่แต่
ชมอยู่
ดีนะเนี่ยที่เราฉลาดอ่ะ
แต่มันเป็นคนที่แต่มันเป็นคนที่หลอกด่าได้เก่งเหมือนกัน
ใช่
ไม่มีไม่มีหรอกพี่แม่
ผู้ชายหน้าตาดีมันจะเป็นอย่างนี้แหละ
เออ
ไม่มีไม่จริงไม่จริงพี่แม่โตพี่
ตัดผมมาล้อหล่อ
ค่ะ
โอ้ลูกหัวหมาเลยเออครับ
เออดีนะขนนิ่มจ้ะไอ้ผม
ผมผมโอ้
เออ
เออ
จ้าเพราะฉะนั้นก็หาอ่านได้แล้วนะคะแล้วตอนนี้ก็ขึ้นติดอันดับหนึ่งที่
ค่ะ
ซี เอ็ด แล้วด้วย
ว้าว
ยืนทำไมอ่ะ
บราโวบราโว
อ๋อเรายืนบอกมา
ทำไมเธอต้องยืนตาม
ก็ไม่ได้ยากอะไรนะคะก็ไปถึงที่ ซี เอ็ด ปุ๊บพอเขาเผลอปุ๊บเราก็เอาของเราวางเลย
แรง
ไอเราด้วยคนซื้อเยอะ
เออ
เมื่อ
ครับ
นะคะ
วานก็ไปเซ็นมาสามที่โอเคก็เลยมันก็เลยขึ้นอันดับอะไรเงี้ยนะคะ
ดีดีค่ะ
มันเพราะมันเป็นหนังสือที่มันใช้ได้ในชีวิตจริงอ่ะ
ค่ะ ใช่
ค่ะ
อืม
แบบว่าอย่างเช่นว่าทำงานหนักๆเนี่ยเราบอกเลยบอกว่าเฮ้ยคุณต้องชาร์จก่อนที่คุณจะช็อต
ครับ
ค่ะ
อืม
นั่นหมายถึงว่าทำไมเขาถึงให้คุณหยุดเสาร์อาทิตย์ทำไมเขาต้องให้มีวันหยุดพักร้อน
ครับ
อืม
เขาคิดมาแล้วว่าทำงานเข้านี้สี่วันห้าวันคุณควรจะได้หยุดไปผ่อนคลายสมอง
อืม
ไปเอาสิ่งใหม่ๆกลับเข้ามาเติมเต็มเพราะไม่อย่างนั้นคุณก็จะใช้ของเก่าของคุณเนี่ยไปเรื่อยๆ
ครับ
แล้ววันหนึ่งมันหมด
อืม
หมดพลังหมดความคิดสร้างสรรค์หมดจิตวิญญาณ เพราะฉะนั้นเราต้องไปเปลี่ยนสถานที่ใหม่ๆบ้างไปเจอคนใหม่ๆดูสิเราจะมาเจอคนเดิมๆอย่างเงี้ยทุกวันเหรอ
นี่ยุให้เราแตกกันอยู่นะฮะ
มันก็ไม่ได้เบื่อเบื่อกันจะตายอยู่แล้วเห็นหน้ากันก็คิดกันเหมือนเดิมแต่ถ้าเราออกไปเจออะไรใหม่ๆบ้างอะ
ครับครับ
ค่ะ
อืม
เออเราก็จะได้มีแรงบันดาลใจใหม่
ครับ
กลับมาเราก็ทำงานดีกว่าเดิม
ด
อืม
เจ้านายเห็นอ้าวทำงานดีโบนัสก็พอได้มาก
ี
นี่ไงนี่ไงผลประโยชน์มันก็มาเห็น
คิดบวก
ใช่ดิฉันบอกเลยว่าเจ้านายคุณตอนนี้อยู่ที่ร้านโฮยู
ไหม นะ
โอ้ย
ขึ้นมาแล้วขึ้นแล้ว
หมายถึงคุณไพบูลย์นะนะ
ไม่ได้มันไม่
อ๋อคุณไม่รู้อ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่อันนี้
ครับ
คุณไพบูลย์จริง
ครับครับ
อยู่ที่บี
เออ
หนึ่ง
ค่ะ
ไม่เชื่อเหรอไปดูสิ
เชื่อเชื่อเชื่อไม่เป็นไรเชื่อครับผมเชื่อ
ไม่เป็นไรค่ะ
เอ๊ะ
ไม่เป็นไร
เชื่อจริง
พวกนี้นี่
ค่ะ
เออเออผมผมเอางี้
คุณไพบูลย์คะเขาไม่เชื่อ
ไม่ผมไม่เกี่ยวเชื่อไม่เชื่อไม่รู้จะพิสูจน์ไปทำไมอ่ะเออครับ
เออนะ
ครับผม
ครับผมแล้วก็ซื้อได้แล้วค่ะ
คะ ค่ะ
อืม
แล้วก็ทุกเล่มที่คุณซื้อนะคะอยากจะบอกเลยว่าคุณได้ช่วยทำบุญค่ะ
อ่า
ค่ะ
เอาไปให้กับผู้ป่วยนะคะที่เป็นผู้ป่วยยากไร้ที่โรงพยาบาลรามา
เป็นยังไงครับ
อืม
รายได้ส่วนหนึ่งนะคะเราก็จะมอบให้เขาเพราะว่าเรามีปัจจัยที่ห้าทุกคนมีหมดแล้วค่ะปัจจัยที่ห้าเรามีเกินพอแล้วเพราะฉะนั้นเราก็เลยอยากไปช่วยคนที่ยังขาดปัจจัยที่สี่อยู่
ค่ะ อืม จ้ะดี
อ่า
ขออนุญาตหยิบปรบมืออีกครั้งครับ
มากๆเลย
ตบมืออีกแล้ว
บราโวบราโว
น่าชื่นชมไง
เปลี่ยนเปลี่ยนจากการตบมือคุณหลุยซื้อที่ฉันสักสิบเล่มไหมคะ
ครับก็เดี๋ยวจะอุดหนุนแน่นอนครับ
นี่นี่นี่แล้วถ้าเกิดว่าใครอยากได้เล่มนี้นะคะวันนี้เราจะแจกกันด้วย
แจกเล่มนี้เลยค่ะ
เดี๋ยวเล่มที่อ่านได้จริงนะฮะ
เล่มนี้ไม่ไหวค่ะ
ค่ะ
ครับ
แจกเล่ม
เอาไปเลยค่ะ อ่านให้สามวันสามคืนก็อ่านไม่จบค่ะดิฉันบอกเลย
แบกขึ้นรถไฟฟ้าก็ไม่ได้ด้วย
ดิฉันแบกมาแล้วค่ะ
แบกมาแล้วด้วย
จริงค่ะคุณ
โอ้
สุดยอดอ่ะ
ดิฉันแบกไปทุกที่ค่ะ
แล้วคนถามว่าคนมองไหม
โอ๊ะจะเหลือเหรอคะ ส่วนใหญ่นะคะเห็นหนังสือปุ๊บพี่คะขอถ่ายรูปหน่อย
เออ
ถ่ายกับพี่เหรอไม่ใช่ถ่ายกับหนังสือ
ถ่ายกับหนังสือ
มันมันมันใหญ่ไงมันแบบ
ก็ดีเป็นการโปรโมทไปในตัวไงพอใหญ่ๆอย่างนี
ก็โอ้เค
นะคะวิธีการจะได้นะไม่ยากเลยนะคะประเด็นแตกฟองของเราในวันนี้นะคะก็คือทำไมโลกนี้ถึงอยู่ยาก
ค่ะ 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 อ๋อ
ถามพี่แม่หน่อยทำไมคะ
โลกนี้มันเราโลกไม่ได้อยู่ยากเราอะไปอยู่ยากกับโลกเอง
โลกมันก็อยู่เฉยๆของมัน
ครับ
โลกอยู่เฉยๆแต่เราเยอะมากขึ้น
เออจริง
อืม
นึกออกไหมเราอยากได้นั่นเราอยากได้นี่เราไม่พอเราต้องจากมีอยู่แล้วเราต้องมีมากขึ้น
อืม
ครับ
เพราะฉะนั้นเราไปทำชีวิตให้มันเยอะเอง
เออ ค่ะ
อืม
อะไรที่เกินพอดีสิ่งนั้นเรียกว่าความทุกข์
อ๋อนี่ถูก
นั่น
อ้าวคุณลองคิดดูนะมีบ้านหลังหนึ่งคุณก็ว่าโอเคคุณดูแลมันได้แล้ว
ต้องเลย ครับ
ค่ะ
คุณก็ไม่พอคุณต้องไปมีบ้านต่างจังหวัดอีกอ้าวคุณต้องเฮ้ยไม่อยู่มันจะยังไงมีรถคันหนึ่งขับมาโอเคเราดูแลพออีกคันหนึ่งเรามีอ้าวคันนั้นไม่ขับตายละเดี๋ยวมันจะเป็นไงสตาร์ทติดไหม
อืม อืม
เออหนูจะไปกัดสายไฟหรือเปล่ามันจะมีความทุกข์มากขึ้น
ค่ะ
กระเป๋ามีใบหนึ่งเอาคิดว่าใช้อยู่พอแล้วแต่มีหลายใบอุ้ตายไม่ได้ใช้
อืม
ลาจะขึ้นไหม
อืม
อะไรมันคือความทุกข์เพราะฉะนั้นไอ้มีเงินเยอะไปก็ใช่ว่าจะมีความสุข
ค่ะ อื
เขียนไว้แล้วเพราะฉะนั้นอ้าวเลิกทำงานกันพวกเรา
ม โอ้
ครับครับมามานั่งอ่านกัน
ยใจเย็นค่ะ ไปเที่ยวกันดีกว่า เออ
คือถ้าก่อนที่จะไปเที่ยวเก็บตังค์แล้วหรือยังอ่าออมเงินเป็นแล้วหรือยัง
อ่า ครับ
อ่าเราเขียนไว้เรื่องว่าเราจะใช้เงินตอนแก่เหรอเออบาง
อืม
เออ
คนนะคือรุ่นพ่อรุ่นแม่เราเป็นอย่างนี้คนคนเบบี้บูมก็เป็นยุคหลังสงคราม
จ้ะ
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ทำงานเก็บเงินเก็บเงินเก็บเงินแล้วไม่ยอมใช้
จริง
อืม
แต่ว่าพอถึงในยุคที่บอกว่าเอ้ยงั้นเราเดี๋ยวจะเก็บเงินใช้ตอนแก่แต่พอตอนแก่แล้วเราจะไม่มีอารมณ์อยากไปเที่ยว
ใช่ไม่ไหวแล้ว
เราจะไม่อยากจะแบบซื้อของสวยงาม
ครับ
เราจะไม่ทำอะไรกับตัวเองเพราะเรารู้สึกว่าอุ้ยตายแล้วเดี๋ยวกลัวป่วยไปเดี๋ยวเข้าโรงพยาบาลเนี่ยนั่นนี่กลัวนั่นกลัวนี่ไปหมด
อืม อืม ค่ะ
ครับ
แล้วที่สำคัญร่างกายไม่ไหวแล้ว
ใช
อืม่
จะให้เออป่าจะขึ้นเครื่องบินป่าก็ไม่ไหวเออเรื่องของป่าจะไปอ้วกแตกหรือเปล่าขึ้นเรือป่า
โอ้ เวียนหัวความดันเออ
เพราะฉะนั้นใช้เงินให้ถูกที่ถูกเวลาและที่สำคัญก่อนที่จะใช้มีแล้วหรือยังอ่า
อ๋อ
มีสตินะฮะในการตัดสินใจทุกครั้ง
นี่ โชค
ค่ะ
นะครับ
รู้จักหาเงิน
อืม
รู้จักออมเงิน
ครับ
และรู้จักใช้เงินให้เป็น
อืม
ดีค่ะอ่ะเดี๋ยว
อ่านได้ในนี้ค่ะ
ให้พี่แม่เซ็นลายเซ็นสดๆเลยเพราะว่าวันนี้คนที่
ค่ะ
ได้นะข้อความ เอส เอ็ม เอส ที่โดนใจเรานะคะจะได้เล่มนี้แล้วก็ลายเซ็นของพี่แม่ด้วย
ครับผม
ได้ค่ะ
เซ็นเลยค่
อ๋อนับหน้าปก
ชื่ออะไรอะคะ
ะ
เลยฮะพี่แม่ขออนุญาตครับขอเป็นหน้าปกเลยนะฮะ
เออไม่ไม่ไม่ระบุชื่อ
หน้าปกแบบเซ็นเต็มหน้าไปเลยนะคะ
เฮ้ยแต่ว่าจริงๆก็เซ็นข้างในจะดีกว่าไหมหรือว่าหน้าปกเลยอะ
ตรงนี้ที่ฉันไว้ให้เซ็นเลยนะเนี่ย
เออได้เซ็นตรงนี้เซ็นตรง
เอองั้นข้างในดีกว่าข้าง
เออ
นี้
ในดีกว่า
เซ็นตรงนี้ดีกว่า
ถูก
เออ
คือหนังสือเล่มนี้มันไว้สำหรับเป็นของขวัญนะ
ครับ
ค่ะ
คือสำหรับอ่านด้วยตัวเองแล้วแล้วก็พอคุณอ่านแล้วคุณรู้แบบว่าอยากให้คนที่คุณรักอ่ะ
อืม
มีชีวิตที่ดีขึ้นแล้วก็แบบว่าปลุกจิตสำนึกและจิตใจเขานะ
ค่ะ อืม
คุณซื้อเป็นของขวัญ
เล่มนี้
เออเซ็นข้างในดีกว่าครับเดี๋ยว
ดีดีค่ะ
นะ
เหลือว่างๆคนไปวาดรูปลามกอะไรไม่ดี
มันก็มีแต่คุณล่ะค่ะคุณหลุยคะ
หน่อย
นี่นะคะ
ครับ
แด่เออแฟนๆ
อ่า
แตกฟองไลฟ์ครับ
ค่ะ แตกฟองไลฟ์นะคะ
ครับผม
นี่โอคุณคะไปเจอกับดิฉันได้นะคะ
ที่ไหนคะ
ก็เอองานมหกรรมหนังสือค่ะ
เสาร์นี้ปะคะ
อ๋ อ
เริ่มแล้วรู้สึกวันพุธพฤหัสนี้ละ
ครับผม
ค่ะ
เอ่อที่มหกรรมหนังสือก็เอ่อศูนย์เศรษฐกิจ
ค่ะ
ดิฉันก็วันเสาร์นี้ก็จะเป็นวันเกิดดิฉันแล้วค่ะ
โอ้โอ้ย
ครบเท่าไหร่แล้วคะครบเท่าไหร่แล้วแซยิดยังคะ
บ้า
เท่าไหร่คะ
ฉันรักอีพายไก่มาตลอดแต่ตอนนี้ฉันเริ่มเกลียดมันแล้ว
อ๋อ คุณแม่
พายหมูแดง
ไอ้บ้า
คือเดี๋ยวเอ่ออายุตายแล้วอาย
เออ เออ
สามสิบเจ็ดค่ะ
โอ้
อ่า
ค่ะ
แค่แค่
อะไรนะคะ
ได้เจ็บคอนิดหน่อย
อะไรติดคอคะอะไรติดคอ
ผมเออผมไม่รู้กันเจ็บคอเอ้ย ผมแค่ไอ
ปลาด้วยกล้วย
สาม
แต่
เลย
เจ็ด
ผมจะบอกว่าสามสิบเจ็ดดูแลตัวเองอ่ะนี่
ดูแลตัวเองดีมาก
คือผมเชื่อว่านี่ไงก็เลยบอกมาจากข้างในด้วย
คิดบวกผู้หญิงคิดบวก ถูก
นะครับ
เดี๋ยวนะโทษนะรู้สึกเจ็บหัวและโดนเหมือนลูบหลังไง เจ้าประคุณเจ้าประคุณขอให้หลุยได้เมียแก่
ครับครับ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้แยกออกจากกัน
อ่ะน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 ะ
อย่านะ
นะ
เสียผีนะเสียผี
นะ นะ นะ
เออ
คิดนะคะ
อ่า
นะคะไม่มีใครโดนตัวมานานแค่นี้ก็ฟินแล้วนะคะ
ไม่ใช่ไม่คิด
ไม่ต้องทำอะไรกันมากมายแค่นี้
เออจริง
ดูเรื่อง
ชอบตรงนี้
เพราะฉะนั้นวันเสาร์ค่ะก็จะไปเซ็นก็พลีล่างเลยค่ะวันเกิดก็นะคะไม่รู้อยู่กับใครอะไรยังไงก็ไปเซ็นหนังสือค่ะเจอกันที่บูธเคล็ดไทย
ค่ะ ได้ทำบุญกัน
ครับ
นะคะถูกค่ะไม่ต้องเอาของขวัญมาค่ะก็ถือว่าซื้อหนังสือแล้วก็ร่วมทำบุญด้วยกัน
ด้วย ดี
นะคะ
ค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ
โอ้
กับเล่มนี้เลยค่ะ
ค่ะ
ปัจจัยที่ ห้า
ค่ะ
ใช่แล้วนะฮะ
ที่สตอรี่นั่นเอง
ถูกค่ะแล้วก็ลงทุนมากที่สุดเท่าที่เคยทำหนังสือมานะคะ
ครับ
คือเป็น
คือแบบ
ภาพสีทั้งทุก
สีทั้งเล่ม
สี่สีอะค่ะ
ทุกหน้า
ดิฉันบอกตรงนี้เลยนะคะว่าดิฉันไม่รู้เลยค่ะว่าต้องจ่ายค่าพิมพ์เท่าไหร่ค่ะ
คือตอนนี้ต้องเอาทุนมาก่อน
นี่อ่ะนี่
ซึ่งดิฉันพูดความจริงเลยค่ะ
ค่ะ
ดิฉันไม่รู้ค่ะดิฉันต้องจ่ายไปเท่าไหร่เนี่ยค่ะปรากฏว่าออกหนังสือมาดิฉันขาดทุนค่ะ
อืม
ไม่เป็นไรค่ะแต่ว่า
ไม่แน่นอนผมเชื่อในความตั้งใจของพี่ใช่ต้องออกมาดี
สร้างสิ่งดีๆ นะค
เออ
แน่ๆนะครับ
ะ
เออแล้วก็มีคนถามว่าทำไมไม่เขียนหนังสือจิกกัดผู้ชายแล้ว
เออทำไมล่ะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยชีวิตมันก็เป็นหนังสือมันก็เติบโตตามคนเขียน
ค่ะ
ครับ
นึกออกไหมเมื่อก่อนเราก็ถือว่าเพ้อเจ้อเรื่องผู้ชายเยอะเหมือนกัน
อืม
เข้าใจไหมคือก็มโนเยอะนั่นนี่ก็เป็นไปตามวัยอะ
ค่ะ
แต่พอเราโตขึ้นน่ะเราก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วชีวิตเรามันยังมีด้านอื่นๆที่เราแบบน่าจะไปสนใจมัน
อืม
อืม
หรือที่เราเอาใจใส่มันหรือว่าพอไปเจอปุ๊บเฮ้ยฟินน่ะ
อ่า
อื ม
ในชีวิตนี้นะคะที่ฉันบอกคุณผู้ชมแตกฟองไลฟ์ไว้ตรงนี้ว่าไม่ใช่แค่ผู้ชายเท่านั้นที่ทำให้เราฟินได้
ครับ
อะไรอีกคะ
อุ้ยยังมีอีกหลายอย่างการมีเงินเป็นของตัวเองได้ใช้เงินของตัวเองโคตรฟิน
<laughs>
จร
อืมิ
ง
จริงๆหมูแดงพี่บอกเลย
ไพ่ไก่ไพ่ไก่ นี่ไม่น่าไปทำไม่ไม่น่าไปทำให้เขาเกลียดเออ
นั่นไงเปลี่ยนชื่อเลย
นั่นแหละฟินได้เดินทางท่องเที่ยว
ค่ะ
ด้วยตัวของเราเองนะ
อืม
ฟินมาก
ไปแล้
เอ
ว
อ
ท่องเที่ยวเออ
จริงได้ทำอะไรแบบว่าในสิ่งดูแลตัวเองนะออกกำลังกายดูแลสุขภาพ
ค่ะ
ครับ
โคตรฟินจริงๆ
อืม
เออ
เพราะฉะนั้นอย่าแบบรู้สึกว่าพี่โอ้โหหนูเป็นโสดอยู่หนูไม่มีความสุขหรอก
อืม อืม
อย่าให้ผู้ชายแค่คนเดียวมาทำเป็นผู้กำกับว่าคุณจะสุขหรือว่าคุณจะทุกข์ชีวิตนี้เป็นของคุณเองคุณสามารถกำหนดชีวิตคุณได้ชีวิตคุณชัยสะค่ะ
ครับ อืม นี่ ผมชอบชอบพี่แม่เนี่ยเขาจะสอนให้เรารักตัวเองแต่ไหนแต่ไรเนี่ยผมจำได้พี่แมวจะพูดถึงเรื่องนี้อยู่แล้วนะ
เออ
อืม
อ่า
แล้วมันก็เป็นเรื่องที่ดีอ่ะนะครับผมเราต้องรู้จักรักตัวเองก่อนนะครับ
รักตัวเอง ค่ะ ดีที่สุด
โอเค
และนี่ครับผม
ค่ะ
แค่นี้ใช่ไหม กลัวกลัว
ไม่ไม่ไม่ติดกัดอะไรแล้วใช่ไหม
กลัวกลัวไอ้หลุยอะเวลา
ไม่มี
โอเค
พูดอะไรไม่รู้มันจะมีอะไรต่อปะเนี่ย
เนาะ โอเค
ทั้งนี้ทั้งนั้นหน้าหน้าหนังเปลี่ยนไปผู้กำกับคนเดิมอย่าลืมนะฮะติดตามผู้กำกับคนนี้ด้วยนะฮะ
ค่
ได้แล้ว
อ่าวันนี้
ะ
วันนี้ต้องขอบคุณพี่แมวมาก
ขอบคุณพี่กระแมมากๆนะครับผมขอบคุณนะครับ
ขอบคุณน้องหลุยขอบคุณไข่ไก่ค่ะ
ค่
มาก
ขอบพระคุณคุณผู้ชมแตกฟองไลฟ์ค่ะ
ะ ฝากไว้ด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่ค่ะ
ครับผม
ช่วงหน้ามาแซ่บกับข่าวกันต่อค่ะ
ค่ะ